วัดทองทั้งหลังแห่งเดียวในไทย วัดปากน้ำโจ้โล้จังหวัดฉะเชิงเทรา ถ้ามีเวลาสักวันอยากจะชวนไปวัดปากน้ำโจ้โล้จังหวัดฉะเชิงเทรากันครับ วัดนี้ไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าเป็นวัดที่อุโบสถทองทั้งหลัง ทั้งด้านนอกด้านใน ทองอร่ามสวยตะลึงแบบว่าไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ก็วิ้งอร่ามมาก วัดนี้มีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากสินนะครับ สมัยนั้นมีเรื่องเล่าว่าท่านใช้กลยุทธ์โล้เรือโจมตีทัพพม่าแถวนี้ จึงถูกเรียกว่าเจ้าโล้และเพี้ยนเสียงมาเป็นโจ้โล้จนเป็นที่มาของชื่อวัดเป็นตำนานที่เท่มาก ภายในวัดมีหลวงพ่อโต พระประธานจำลองจากพระพุทธชินราช และจุดเด่นอีกอย่างที่ห้ามพลาดเลยก็คือ การลอดใต้พระ เชื่อกันว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์เสริมดวงดี แต่ที่เด็ดสุดคือตอนที่ผมไปนะครับ มีโอกาสไปดูดวงกับพระอาจารย์กิติศักดิ์ที่กุฏิแปด เรื่องงานเรื่องครอบครัวตรงเป๊ะจนขนลุก แบบไม่ได้บอกอะไรเลย ยังไงก็ไม่รู้ขอไม่พูดเยอะ เอาเป็นว่าแม่นมาก ใครกำลังมองหาสถานที่ไหว้พระ ขอพรเสริมสิริมงคล หรืออยากเช็คดวงแบบแม่นๆ ผมแนะนำให้ลองไปกันครับ แล้วคุณจะรู้ว่าวัดนี้ไม่ได้มีดีแค่ทอง แต่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ